รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พามาที่วัดคีรีวงก์จังหวัดชุมพรนะครับหรือว่าที่ชาวบ้านรู้จักกันดีในชื่อของวัดน้ำตกที่นี่จัดเป็นวัดที่สงบเรียบง่ายนะครับแต่ว่าภายในเนี่ยเต็มไปด้วยคลังความรู้แห่งภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาด้วยองค์ความรู้จากรุ่นสู่รุ่นนะครับโดยเฉพาะในศาสตร์ที่เกี่ยวกับวิชายาสมุนไพรไทยเพื่อใช้รักษาสารพัดโรคเลยนอกจากจะเป็นวัดที่ให้ผู้คนมาสักการะแล้วนะครับด้วยภูมิปัญญาและวิชาแพทย์แผนไทยที่วัดแห่งนี้ก็ยังเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรไทยด้วยภายใต้การดูแลของพระมหาขวัญชัยอคคชโยเจ้าอาวาสของวัดคีรีวงศ์นั่นเองนะครับผู้ที่ขึ้นชื่อว่าขยายภูมิปัญญาให้กับชาวบ้านได้มาศึกษาเรียนรู้และช่วยกันผลิตยาสมุนไพรสูตรต่างๆแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลยแหละครับอายุอานามของท่านนี่ก็ถือว่าไม่ใช่น้อยแล้วนะครับแต่ว่าจุดประสงค์ความตั้งใจของท่านเนี่ยอยากจะช่วยเหลือสังคมให้ได้มากที่สุดเรื่องราวในวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปติดตามกันครับที่วัดน้ำตกแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบางมะพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับเป็นวัดที่ตั้งอยู่เชิงเขาห่างจากตัวอำเภอหลังสวนประมาณห้ากิโลเมตรภายในวัดนี้ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่และมีสวนพืชผักสมุนไพรไทยปลูกไว้ทั่วพื้นที่แทบจะทุกตารางเมตรเลยแหละครับซึ่งตรงเชิงภูเขาบางมะพร้าวนี่เองก็เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชสมุนไพรและสัตว์ป่านานาชนิดนะครับที่ยังอาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าติดกับวัดมีการปลูกขยายพันธุ์พืชสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นฟ้าทลายโจรที่ขึ้นชื่ออยู่ณปัจจุบันนะครับหรือว่าพืชสมุนไพรอื่นๆอีกนับร้อยชนิด นำมาผลิตยาสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางด้านการรักษาโรคได้หลากหลายชนิดเลย หรือว่ายาสมุนไพรที่ทำให้ร่างกาย โดยเฉพาะอวัยวะภายในร่างกายเนี่ยมีความแข็งแรง นอกจากนี้ยังได้ศึกษาสืบทอดตำราแพทย์แผนโบราณด้วย จนได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง และนำมาพัฒนาทำเป็นสมุนไพรใส่แคปซูลสำหรับจุดเริ่มต้นศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรที่เป็นทั้งแหล่งผลิตยาและเป็นแหล่งรักษา ความเป็นมาเป็นไปจะเป็นอย่างไรไปฟังท่านเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์แห่งนี้กันเลยครับ
ความเป็นไปมาของศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์หรือว่าวัดน้ำตก ตั้งอยู่ที่เลขที่ห้าสิบหมู่เก้าตำบลมะพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ก็ต้องขอเท้าความว่าในอดีตเนี่ยตรงนี้เนี่ย อดีตเจ้าวาดซึ่งมีชื่อว่าพระครูมงคลศีล หรือ ที่รู้จักกันหลวงปู่เจียมอติเมโทร้อยสี่ปีแปดเดือน ที่ได้ เรีเริ่มในการสืบเจตนารมณ์ภูมิปัญญาจากอาจารย์ของท่านคือหลวงปู่พันจันทสิริ อดีตเจ้าวาดวัดบรรพตวิสัยหรือว่าวัดในเขา ก็ได้สืบสานโดยการสงเคราะห์ชาวบ้านเช่น รักษาด้วยการกุหนางไฟธาตุ ต้มยายากวนแล้วก็ยาผงน้ำมันต่างๆ ตั้งแต่อาตมาเป็นสามเณรน้อยมา แล้วก็มีอีก ท่านหนึ่งก็คือพระ หลวงพ่อกระจ่างโชติปาโล เป็นศิษย์น้องของ พระครูมงคลศิลป์ซึ่งมีความชำนาญในการรักษาเกี่ยวกับกระดูกหัก งูกัด อาตมาก็ได้เป็นลูกมือคือเป็นน้อยไม่ได้มีองค์ความรู้ตรงนั้นวันเวลาผ่านไปจนถึงปัจจุบันนี้ได้การอบรมสั่งสอนเกี่ยวกับการใช้ยาภูมิปัญญาในการช่วยเหลือสงเคราะห์ได้รับการถ่ายทอดเกี่ยวกับการทำเฟือก ได้รับการถ่ายทอดเกี่ยวกับการ ค้นหาสมุนไพรเอาสัดส่วนตรงไหนมาใช้ใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์ใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดใช้ยังไงเกิดโทษ ส่วนกรณีสมุนไพรต่างๆเนี่ยเรามีป่าสมุนไพรเหมือนกับที่โยมใส่ว่าก็คือเราปลูกไว้ทั่วประเทศ ฮะ สมุนไพร ป่าไม้ไม้ทุกต้นเนี่ยเป็นสมุนไพรทั้งหมด แต่ที่ยากก็คือการหยิบเอามาใช้ว่า สัดส่วนตรงไหนที่เป็นประโยชน์พืชชนิดนี้มีชื่อว่าอย่างไรใช้อย่างไรเพราะนั้นอันนี้คือสำคัญที่สุดส่วนมากสมุนไพรที่ที่เราเอามาใช้เนี่ยจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติส่วนหนึ่งที่เราปลูกเนี่ยปลูกไว้เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชาวบ้านกับชุมชนที่เข้ามาศึกษา เข้ามาเรียนรู้เราจะเริ่มจากสมุนไพรง่ายๆในครัวเรือน ส่วนสมุนไพรที่มันกว้างขวางมากกว่านี้เนี่ยต้องใช้เวลาในการฝึกฝนและอบรมจนกว่ามีความชำนิชำนาญในการใช้ยาสมุนไพร การการทำยาการประกอบสมุนไพรในที่นี้ ก็จะได้รับความอนุเคราะห์จากชุมชนจากชาวบ้านในอำเภอใกล้เคียงต่างจังหวัดที่ ส่งสมุนไพรมาที่เป็นชนิดแห้งหรือต้นพันธุ์มาปลูกแล้วก็สมุนไพรสดที่ส่งมาบริจาคทางวัดเพื่อ แปรรูปสภาพให้เป็นสมุนไพรแห้งแล้วก็แปรสภาพเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อแจกจ่ายให้กับชาวบ้านการมีส่วนร่วมของชุมชนก็คือหนึ่งเราได้อบรมถ่ายทอดความรู้ให้กับชาวบ้านเช่นแปรผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือน จากของง่ายๆใกล้ตัวเช่น แปรผลิตภัณฑ์ดอกดาวเรืองเป็นน้ำมันแปรผลิตภัณฑ์ของตะไคร้เป็นลูกประคบมั่งเป็นน้ำมันต่างๆมั่งนี่คือเราอบรมให้กับชุมชนและแก่ประชาชนทั่วไปทั่วประเทศที่เข้ามารับการอบรมเรียนรู้การใช้สมุนไพรเบื้องต้นก็ปกตินี่ก็คือ ถ้าไม่เกิดโรคระบาดร้ายเกิดขึ้นเนี่ยจะปกติก็จะมีชาวบ้านที่เดินทางมาทั่วประเทศในการรับปรึกษารับยาสมุนไพรและวิธีการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรในครัวเรือนก็มากัน ทั่วทั้งประเทศก็คือไม่ใช่มาวันเดียวทั้งประเทศไม่ใช่แต่ว่าก็คือวันนี้จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ก็คือมาให้คำขอคำปรึกษาเกี่ยวกับอาการปวดเมื่อยอาการเจ็บไข้เบื้องต้นเราก็แนะนำเรื่องการใช้ยาสมุนไพรไปแต่ถ้าเข้าสู่กระบวนการรักษาก็ต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมก็คือบัตรประชาชนเข้าสู่การวินิจฉัยโดยมีแพทย์แผนแพทย์แผนไทยที่จบก็คือวินิจฉัยเบื้องต้นส่งอาการมาแล้วก็วินิจฉัยว่าสมควรจะใช้ยากับโรคที่เป็นอยู่อย่างไรอันนี้คือเราจะให้ความรู้ถ้าเขาต้องการก็จะต้องกรอกประวัติว่า ยินยอมพร้อมที่จะรักษาด้วยสมุนไพรไทยแล้วก็ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของหมอที่เราให้ยาสมุนไพรไปส่วนมากก็คือลูกศิษย์ที่เขาเรียนที่จบแล้วที่จบแล้วก็มาฝึกงานมาอยู่เวียนกันมาอยู่ จบแพทย์แผนไทยแล้วก็มาเรียน เกี่ยวกับการหุงน้ำมัน เรียนเกี่ยวกับการจัดยาสมุนไพรเรียนเกี่ยวกับการบ่งตาต้อด้วยหนามคัดค้าวเรียนเกี่ยวกับการ ยากวน ต่างๆยาพอก ยาสุ่มบ้างแล้วก็การ ใช้ยาอย่างถูกวิธีก็คือส่วนมากก็จะ ทั่วไปทั่วประเทศที่เขาเข้ามานะบางคนก็อยู่ปฏิบัติงานที่นี่เลย ก็จะจบแพทย์แผนไทยกันเกือบทั้งหมด
การทำยาสมุนไพรของวัดแห่งนี้ก็ได้สืบทอดต่อๆกันมาจากอดีตเจ้าอาวาสหลายรุ่นนานกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับส่วนเรื่องของวิชายาสมุนไพรที่พระมหาขวัญชัยท่านเจ้าอาวาสคนปัจจุบันได้เล่าให้ฟังแล้วว่าศึกษาวิชายาสมุนไพรสืบทอดมาตั้งแต่สมัยบวชเป็นสามเณรนะครับก็ได้ขยายภูมิปัญญาสู่ชาวบ้านได้มาศึกษาและช่วยกันผลิตยาสมุนไพรสูตรต่างๆแจกจ่ายพี่น้องประชาชนทั่วประเทศรวมถึงยังเป็นสถานที่รักษาตามตำรับแพทย์แผนโบราณด้วยต้องบอกว่าวัดแห่งนี้นะครับถ้าในช่วงสถานการณ์ปกติเนี่ยไม่มีโควิด สิบเก้า ก็จะมีผู้คนแวะเวียนเข้ามามากมายเลยแหละครับ
ถ้าเหตุการณ์ปกตินี่ก็จะมีชาวบ้านประชาชนและนักเรียนเนี่ยจะมาดูงานมาศึกษามาอบรมเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณสักหกสิบก็เราก็จะจับเป็นรุ่นรุ่นหนึ่งก็ไม่เกินหกสิบท่านแต่การดูงานบางทีก็มาห้าสิบมั่งร้อยมั่งนักเรียนนักศึกษาก็มาดูงานนักเรียนก็คือหมอมั่งแพทย์แผนไทยมั่งคือประชาชนทั่วไปก็จะมาดูงานแต่เนื่องจากสถานการณ์ณเวลานี้ไม่สามารถที่จะเปิดให้ให้เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ มาเรียนรู้ได้ เราเน้นเรื่องการใช้ยาสมุนไพรในครัวเรือนเบื้องต้น คือเน้นถึงสมุนไพรที่อยู่ในครัวผู้ที่เข้ารับการอบรมเนี่ยกลับจากวัดไปแล้วกลับไปถึงบ้านสามารถหยิบมาใช้เช่น ตะไคร้ทุกบ้านมีตะไคร้ที่เราแกงเนี่ยแค่ตะไคร้สามต้น กับใบเตยหอมหนึ่งต้นสามารถ เอามาแปรสภาพรักษาโรคเกาต์กรดยูริกได้อันนี้คือทุกคนสามารถกลับเอาไปใช้เพราะมันหาง่าย คือสามารถกลับไปทำเป็นรูปธรรมและนามธรรมได้ทันที หากมีปัญหาเรื่องดวงตาก็สามารถใช้ดอกดาวเรืองได้อ่านี่ก็คือทุกคนเนี่ย เราเน้นเรื่องของที่มีอยู่รอบรั้วครัวบ้าน ถ้าเราอบรมชั้นสูงขึ้นไปว่าเอออ่ากระวานการภูขิงขาตาขิงอ่าพวกเทียนดำเทียนแดง เขาก็ไม่เข้าใจ แต่ถ้าบอกว่าดอกดาวเรืองตะไคร้หอมกระเทียมขิงข่ากระชายทุกคนใช้ได้ อ่า เมื่อ อบรมแบบนี้จะเกิดผลสำลิดเขาเรียกว่าป่าล้อมเมืองได้ ในเวลานี้ก็คือเราได้ ผลิตยาฟ้าทะลายโจร ซึ่งในแคปซูลหนึ่งเนี่ยจะประกอบด้วยสมุนไพรห้าชนิด ซึ่งประกอบไปด้วยฟ้าทะลายโจรพลูคาวเหงือกปลาหมอหนุมานประสานกายแล้วก็กระชายซึ่งอยู่ในแคปซูลได้แจกจ่ายให้กับประชาชนทั่วประเทศ เช่นหน่วยงานที่เป็น ทัณฑสถาน หน่วยงานของ ตำรวจหน่วยงานของโรงงาน ตามห้างร้านต่างๆที่มีตัวแทนมารับ แล้วก็กินเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ซึ่งเราก็ได้ทำไปแล้วตอนนี้นับได้ตอนนี้ก็คือห้าล้านสามแสนแคปซูลณเวลานี้ เราก็มีโครงการที่จะทำแจกจ่ายให้กับชาวบ้านจนกว่า โรคร้ายมันจะสงบถ้าหากว่าไม่มี ฟ้าทะลายโจรรับประทานจะทำยังไงอันนี้คือสำคัญที่สุด ก็ขอฝากไปยังกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่รับชมอยู่ทางบ้านว่าถ้าหากท่านไม่มีฟ้าทะลายโจรแคปซูลฟ้าทะลายโจรมันหายาก ก็ให้ใช้หัวหอมแดง หอมแดงที่อยู่ในครัว นะเช้ารับประทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาหนึ่งหัว มีวิธีการทำสองวิธีก็คือเคี้ยวสดๆแล้วก็ตามด้วยน้ำหนึ่งแก้ว ถ้าในกรณีที่เป็นรุนแรงก็จุ่มเอามา จุ่มกับเกลือ หนึ่งหัวแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวแล้วก็ตามด้วยน้ำหนึ่งแก้วก็จะช่วยบรรเทาอาการที่มี อ่าเสลดหายใจไม่ออกแน่นจมูกอ่าแน่นออกแน่นท้องก็จะช่วยบรรเทาได้ รับประทานยังไงก็คือประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ก็ใช้ประมาณสิบสี่หัว อันนี้คือเบื้องต้นก็อยากจะเน้นย้ำว่าการใช้ยาฟ้าทะลายโจรเนี่ย มันเป็นพิษและถ้าใช้ไม่ถูกต้องก็จะเกิดอันตรายต่อตับและกรวยไตเพราะนั้นอย่าตื่นตระหนกหากว่าเราไม่ หาฟ้าทะลายโจรได้จะทำยังไงก็เหมือนกับที่อาตมาพูดไปเมื่อกี้ว่าใช้หอมแดงที่อยู่ในครัว หากไม่มีหอมแดงจะทำยังไงก็ใช้ขิงข่าตะไคร้ หั่นมาสดๆหยิบมาแบบเนี้ย และพาไปต้มน้ำสักห้าลิตรให้เดือดไว้รับประทานเพื่อดูแลสุขภาพให้มีภูมิคุ้มกันที่ดีได้ ในสถานการณ์ที่เกิดโรคระบาดอยู่ทั่วโลก เราควรตั้งสติสติคือความระลึกได้ปัญญาคือความรอบรู้ หากว่าเราเป็นผู้สุ่มเสี่ยงสูงหรือสัมผัสกับผู้ป่วยเบื้องต้นเราควรจะทำยังไงหนึ่งก็หาสมุนไพรก็คือขิงสดข่าตะไคร้ แล้วก็หั่นหั่นหั่นบางๆแล้วก็เอามือหยิบอย่างนี้โยมมาใส่หม้อต้มกับน้ำห้าลิตร ไว้รับประทานหลังอาหารวันละหนึ่งแก้วกาแฟหรือสองแก้วก็แล้วแต่อาการว่าเราเป็นผู้สุ่มเสี่ยงสูงหรือมีอาการผิดปกติ ถ้าหากว่าหาไม่ได้จะทำยังไงก็ใช้หอมแดง ถ้าหอมแดงไม่มีแล้วจะใช้ยังไงอ่าอันนี้คือก็ ให้ใช้อ่าตะไคร้สามต้น ใบเตยหอมหนึ่งใบ ลูกตะไบหนึ่งหยิบมือต้มน้ำสองลิตรเดือดไว้รับประทานหลังอาหารเช้าแป๊กเย็นแป๊กก็จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพราะนั้นความตื่นตระหนกตกใจจะทำให้เราไม่ปลอดภัยแต่ถ้าเรามีสติและปัญญาจะทำให้เราปลอดภัย อย่าสืบข่าวสารให้มากเกินไปบริโภคมากเกินไปตั้งสติก่อนว่า ในบ้านเรา มีสมุนไพรอะไรบ้างที่เรารู้จัก เมื่อทราบแล้วเราจะทำยังไง การใช้ยาเนี่ยสำคัญแต่วิธีใช้สัดส่วนและมาตราน้ำหนักเนี่ยสำคัญยิ่งกว่าการรู้จักสมุนไพรอีกเพราะว่าใช้ถูกสัดส่วนจะทำให้ปลอดภัยและร่างกายปลอดภัยด้วย
และวันนี้เองพระอาจารย์ก็ได้พาผมไปดูขั้นตอนการผลิตยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้นะครับ เพื่อจะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคร้ายให้กับประชาชน ในส่วนประกอบของยาหนึ่งแคปซูลนั้นมีอะไรบ้าง ก็จะมีฟ้าทลายโจร พลูคาว หนุมานประสานกาย กระชาย เหงือกปลาหมอ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสมุนไพรไทยทั้งสิ้นนะครับ ก็จะนำวัตถุดิบเหล่านี้มาอบให้แห้งแล้วก็บดจนเป็นผงละเอียดหลายๆรอบด้วยกันนะครับ ต้องเรียกว่ากว่าจะได้ยาแต่ละเม็ดแต่ละแคปซูลออกมานั้น ต้องผ่านกระบวนการหลากหลายขั้นตอนเลยทีเดียว แต่ว่าทั้งหมดนี้พระอาจารย์ก็ไม่ได้ทำคนเดียวหรอกนะครับ ยิ่งในยุคของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรก็ผลิตแทบจะไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่ามีความต้องการมากขึ้น ตอนนี้ทางวัดก็ได้ร่วมกับสมาคมภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านจังหวัดชุมพรและชาวบ้านที่มาร่วมเป็นจิตอาสา เร่งผลิตให้ทันตามความต้องการของประชาชนนะครับ รวมถึงมีอาสาสมัครทั้งคนในหมู่บ้านและชาวบ้านละแวกใกล้เคียง ซึ่งส่วนมากจะเป็นบรรดาแม่ๆที่อยู่ในวัยเกษียณกันหมดแล้วนะครับ แต่ว่าอยากมาช่วยเหลือสังคมที่กำลังเผชิญวิกฤตอย่างเช่นในตอนนี้ ซึ่งที่ผ่านมาก็แจกจ่ายให้กับประชาชนไปแล้วกว่า สี่ ล้านแคปซูล ซึ่งตั้งเป้าจะผลิตแจกจ่ายให้กับชาวบ้านไว้ที่สิบ ล้านแคปซูลด้วยกันครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิชุลดาโชคนาพิทักษ์ค่ะ อดีตรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ ปัจจุบันก็เป็นข้าราชการบำนาญแล้วค่ะ ก็เป็นจิตอาสาคนหนึ่งที่เข้ามาร่วมช่วยเหลือทางวัดคีรีวงศ์ในเรื่องของการทำงานในด้านการรักบำบัดรักษา ผู้เจ็บผู้ป่วยมาเป็นเวลาช้านานแล้ว ในเรื่องหลายๆโรค ซึ่งปัจจุบันนี้โรคที่กำลังที่ประชาชนคนไทยเราเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างหนักก็คือโรคโควิดระบาดโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาด ในฐานะที่เป็นจิตอาสาก็จะเห็นว่ามีพี่น้องชาวบ้านทั้งใกล้และไกลจากต่างอำเภอ อย่างเช่นอำเภอสวี อำเภอเมือง อำเภอท่าแซะ อำเภอประทิว อำเภอท่าชนะ หรือว่าอำเภอหลังสวน คนในอำเภอหลังสวน อำเภอละแม จะมากันทั่วสารทิศเพื่อมาช่วยเหลือพระอาจารย์ดอกเตอร์พระมหาขวัญชัยอคชโยนะคะ ในเรื่องของการทำสมุนไพรต้าน โควิด สิบเก้า นะคะ เป็นสมุนไพรที่พระอาจารย์เป็นพระอาจารย์รุ่นที่สี่ในเรื่องของการทำในเรื่องของยาสมุนไพร โดย เป็นภูมิปัญญาหมอพื้นบ้าน จากรุ่นแรกก็คืออาจารย์เจียน รุ่นที่สองพ่อหลวงจาง รุ่นที่สามพ่อหลวงพันจันทสิริ และมาเป็นพระด็อกเตอร์พระมหาขวัญชัยอคชโยค่ะ พวกเรารู้สึกดีใจนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เพราะพระอาจารย์ได้ นำเอาสมุนไพรในเรื่องของฟ้าทลายโจร กระชายขาว พลูคาว แล้วก็มี หนุมานประสานกาย ต้นลูกใต้ใบอะไรต่างๆเนี่ย มาผลิต โดยการให้พี่น้องที่มีจิตอาสาแต่ละวันจะหมุนเวียนกันมา ทำ โดยการหั่นล้างให้สะอาดก่อนแล้วก็มาหั่นแล้วก็นำไปบดอบจนแห้งแล้วก็ไปบดไปตำจนผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ย ทางวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตกแห่งนี้เนี่ยได้รับความช่วยเหลือจากผู้มีจิตเมตตามากมายซึ่งท่านได้บรรจุเป็นแคปซูลแคปซูลหนึ่งจะมีแปดแคปซูลในหนึ่งชุดนะคะเพื่อรับประทานต้านยาเป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน ให้กับคนที่ยังไม่เจ็บป่วยสำหรับคนที่เจ็บป่วยแล้วเนี่ยก็ทานได้เช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นพวกสมุนไพรพวกนี้จะเป็นตัวที่ลด ถอนพิษร้อน ลดพิษร้อนถอนพิษไข้นะคะเพราะฉะนั้นความภาคภูมิใจของเราในฐานะเป็นประชาชนคนหนึ่งรู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่เราได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์คิดว่าอย่างนั้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ดิฉันนางกมลวรรณสอนบัวคำ ชื่อเล่นว่ามน ได้เข้ามาเรียนรู้ศึกษาเรื่องสมุนไพรกับพระอาจารย์ หลายปีแล้วค่ะ แล้วก็คิดว่าสมุนไพรเนี่ยมีคุณค่าแก่ชาวบ้านมากก็ พยายามถ่ายทอดให้ชาวบ้านในตำบลเขาทะลุเนี่ย ได้ได้ได้รับรู้และได้ มีความเข้าใจ นำความรู้เรื่องสมุนไพรข้างๆบ้านเนี่ยมารักษาดูแลตัวเองแล้วก็เคยนิมนต์พระอาจารย์พระอาจารย์ฝันชัยไปอบรมถ่ายทอดความรู้ให้ชาวบ้านในตำบลเขาทะลุรู้สึกภูมิใจค่ะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาช่วยเหลือพระอาจารย์เป็นมือเป็นเท้าให้พระอาจารย์ภูมิใจมากค่ะ ค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะเห็นรู้คุณค่าของสมุนไพรที่มีอยู่ข้างๆบ้านนะคะ สมุนไพรทุกอย่างข่าตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมใช้ได้หมดค่ะดูแลตัวเองกันไปก่อน เพราะตอนนี้ยาก็ทางวัดก็เร่งทำแจก แต่ว่าก็ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยทันแต่ว่าก็เร่งเต็มที่อะค่ะพยายามแจกเต็มที่พระอาจารย์ก็แจกเต็มที่อะค่ะ
การผลิตยาในครั้งนี้พระอาจารย์บอกกับผมว่าเป็นการทำเฉพาะกิจขึ้นมาในการดูแลชาวบ้าน ยามที่บ้านเมืองเดือดร้อนนะครับกำลังพบกับวิกฤต จึงได้นำภูมิปัญญาของชาติที่ยังคงมีอยู่นำมาช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชน และไม่อยากให้หลงลืมสมุนไพรไทยนะครับ สิ่งที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองเรามาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งเจตนาของพระอาจารย์เองเพียงแค่ต้องการจะสืบทอดการรักษาแบบแผนโบราณในหลายๆด้านเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องการผลิตยาขายแต่อย่างใด ทั้งนี้ก็เป็นการสืบทอดความรู้ภูมิปัญญาของหมอพร หรือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่ริเริ่มภูมิปัญญาด้านสมุนไพรไทยไว้ที่ชุมพรก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์นั่นเองแหละครับ สำหรับการขอรับยาจากทางวัดนั้นก็เพียงแค่แอดไลน์ของทางวัดมา หรือว่าทาง inbox Facebook ของทางวัด โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าจะมีเพียงค่าส่งเท่านั้น หากว่าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ตามเพจ Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ผมและทีมงานก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ใช้ชีวิตในเช้าวันใหม่อย่างมีสติและมีความสุข สวัสดีครับ